สวัสดีครับ ถอดรูทคำศัพท์กับ TePremiumEnglish วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงคำว่า multi ครับคำนี้นะครับ จะอ่านว่า multi หรือว่า multi เนี่ย เดี๋ยวผมบอกวิธีสังเกตอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้เอาให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเจอคำนี้เมื่อไหร่ที่ไหนก็ตามเนี่ย ให้เราเดาไว้ก่อนเลยว่า มันแปลว่าจำนวนหรืออะไรก็ตามที่มันหลากหลายอ่าแล้วทีนี้อ่านยังไง multi multi นะครับ ก็คือวิธีสังเกตนะครับ ก็คือถ้าต่อท้ายด้วยคำเต็มๆ เช่น multi function multi function อย่างเงี้ยจะอ่านได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้ามันถ้ามันลงท้ายไม่เต็มคำเนี่ย ให้เราอ่านว่า multi นะครับ เช่น multiply ที่แปลว่าคูณนะครับ multiple ที่แปลว่ามีหลายจำนวนนะครับ multiple ก็คืออย่าง multiple choice ก็คือข้อสอบแบบกขคงไงครับให้เลือก แต่ถ้าเกิดแล้วว่ามันต่อด้วยคำเต็มๆเนี่ยอย่างเช่น media อย่างเงี้ย multi media multi media เนี่ยเราก็อ่านได้ทั้งสองแบบ เพราะว่าผมเคยเห็นคนอ่านทั้งสองแบบนะ มีอะไรอีกบ้างอ่ะ multi multinational นะครับ multinational multinational multicultural multicultural นะครับ multitask ที่แปลว่าทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ผมไม่ชอบอ่านว่า multi นะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาอ่านว่า multi กันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า multiple เนี่ย multiply เนี่ยต้องอ่านว่า multi อย่างเดียวนะครับ เขาจะไม่อ่าน multiply นะ ไม่มีนะ ผมไม่เคยเห็น โอเค แล้วก็คำว่าหลากหลายอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า variety เนี่ยก็คือเหมือนกับรายการ variety ครับ รายการ variety สี่ทุ่มสแควร์เอ้ยไม่เอาเก่าไป เอาตีสิบอ่ะตีสิบอ่า variety ก็คือเป็นรายการที่มีคอนเทนต์หลากหลายนะครับ variety อ่ะมีคำว่าอะไรอีกบ้าง variety นะครับ variable แล้วก็ various นะครับ variety variable various โอเค ทีนี้เรารู้คำว่า multi กับ variety แล้วก็รู้แล้วนะว่าแปลว่าหลากหลายเนี่ย ผมก็ขอแถมอีกคำหนึ่งแล้วกันก็คือคำว่า inter ครับ เจอ inter ที่ไหนนะครับ ให้เดาไว้ก่อนเลยนะว่าแปลว่าระหว่างได้ทั้งระหว่างในลักษณะ between ก็คือ สอง สิ่ง หรือว่า among ก็คือหลายสิ่งเหมือน among us ครับ อันนี้ก็คือ inter เนี่ยก็คือระหว่างนะครับ อ่ะ inter อะไรบ้าง Inter- international นะครับ interchange interchange ก็คือสามารถแลกเปลี่ยนได้ หรือว่านักเรียนแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะ หรือว่าที่เขาบอกว่า interchangeable parts ก็คืออะไรที่มันใส่แทนกันได้นะครับ intertwine นะครับ การมาพัวพันกันสัมพันธ์กันนะครับ intermediate intersection นะครับ ก็คือเห็นไหมครับจุดตัด intersect ก็คือจุดตัดใช่ไหม intersection ก็คือสี่แยกนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยพอเรารู้จากสังเกตวิธีดูรากศัพท์แล้วเนี่ยเราก็จะพอที่จะเดาความหมายมันได้นะ วันนี้เราพูดถึง multi หลากหลายไปแล้ว variety นะครับหลากหลาย inter นะครับที่แปลว่าระหว่างนะครับ ต้องอย่าลืมว่ามันมีคำที่ขึ้นด้วย in นะครับเหมือนกันนะ แล้วแปลว่าข้างในกับ in ที่แปลว่าไม่นะครับ อย่างเช่น inappropriate ก็คือไม่เหมาะสมอ่าพวกนี้เนี่ย in ที่แปลว่าไม่กับ in ที่แปลว่าข้างในเนี่ย วิธีดูดูยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันใน episode ต่อไปครับผมสำหรับ episode นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอื่นๆครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ